สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะมาอยู่ด้วยกันนะคะทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ที่นี่ค่ะ ทุ่มครึ่งโดยประมาณเราฝากคำถามไว้หลังไมค์ก็ได้นะคะหมายเลข1644 24 ชั่วโมงโทรฟรี แล้วก็ฝากไว้ที่ Facebook ทิ้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็หาคำว่า no more thinking ตัว G เปลี่ยนเป็นตัวเลข9นะคะเปลี่ยนเป็นเลข9ก็ฝากไว้ในกล่องข้อความได้เลยแล้วเราก็จะนำมาบอกเล่ามาแบ่งปันกันขอบคุณทุกคำถามค่ะบางท่านก็แบ่งปันมาปรารภมาบางท่านก็ถามจริงๆจังๆยืดยาวเลยนะคะแต่ก็อ่านนะแต่พอมาแบ่งปันก็สรุปเอาเพราะว่าบางทีเนี่ยเขียนมายาวจน เวลาจะตอบคำถามไม่มีก็เลยขออนุญาตสรุปสั้นๆแล้วก็สิ่งที่คุณมาแบ่งปันกันนั้นเราทยอยกันมานะคะเพราะว่ามีหลายท่านที่เข้าคิวอยู่นะคะมาวันนี้ค่ะคุณพอจริงพอทน ถามว่าคำว่าพอของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะบางคนกว่าจะพอได้ก็มีจนใช้เจ็ดชั่วโคตรก็ไม่หมดแล้วอะไรคือคำว่าพอ คำว่าพอของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะบางคนก็กว่าจะพอได้นี่มีใช้จนเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่หมดแล้วอะไรคือคำว่าพอ เนาะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันพอคนโน้นบอกอุ้ยพอแล้วมีแค่นี้เท่านี้ก็กินไม่หมดแล้วตัวคนเดียวเลี้ยงตัวได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะคะบางคนบอกว่าอุ้ยไม่ได้หลานต้องอยู่ได้เหลนโหลนนั่นก็ต้องใช้ กันให้คุ้มเลยเดี๋ยวเขาลำบาก ยุคนี้เราเหนื่อยมามากแล้วเราต้องโกยโกยโกยเข้ามาให้ลูกหลานเหลนโหลนใช้กันอะไรเงี้ยนะคะแต่ในขณะที่บางคนอุ้ยแค่ครอบครัวเราพอแล้วก็โอเคแล้วนะ มันก็มีหลากหลายอย่างหลากหลายรูปแบบของความพออย่างที่คุณพอจริงพอทนบอกนะคะแล้วอะไรล่ะมันคือคำว่าพอจริงๆคำว่าพอ คำว่า พอ คำว่าพอย้ำ3ครั้งเลยนะคะ มันก็คือความ พอดีพอเหมาะ พอเพียง พอตัว นั่นก็หมายถึงว่า ความพอในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็น ตัวเองกำลังดำรงอยู่ณเวลานี้พอแล้วนะคะพอเท่านั้น คือสำหรับตัวเอง พอก็คือสำหรับตัวเองพอตัวสำหรับตัวเองนะคะ อันเนี้ย มันคือความหมายของคำว่าพอจริงๆถ้าพอเพื่อผู้อื่นด้วยอันแน่นอนค่ะมันเป็นเรื่องของความเกื้อกูลแต่การพอของเราต้องไปเบียดเบียนเอาส่วนของคนอื่นมาเนี่ยอันนี้ไม่เรียกว่าพอละ ไปกอบโกยมาเนี่ย ของคนอื่นเขาควรจะได้เขาก็ไม่ได้เพราะมันมาเป็นของเราหมดอันนี้ไม่เรียกว่าพอละ แต่ถ้ามีความสามารถในการที่จะสะสมทรัพย์แล้วใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ แบ่งปันผู้อื่นแบ่งปันสังคม หามาแล้วตามความสามารถตามกำลังสติปัญญาของเราไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น ใช้พอประมาณที่เหลือแบ่งปันเพื่อนมนุษย์อันเนี้ยเรียกว่าพอ นะคะ อันเนี้ยเรียกว่าพอ พอจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงคำว่าพอเราก็จะต้อง มองถึงบริบทของคำว่าพอ ถ้าพอมากมายก่ายกองล้นเหลือ โดยที่ไป ดึงเอาทรัพยากรที่ควรจะเป็นของคนอื่น เป็นของ ผู้คนที่อยู่ในสังคม เอามาหมดเป็นของเราหมดอันนี้เรียกว่าไม่พอละ <laughs> นะคะ พอแบบนี้ไม่ใช่พอที่อยู่ในเกณฑ์ของมาตรฐานแล้วนะคะเพราะว่าเราโอ้โหมีสติปัญญาความสามารถกอบโกยเอามาไว้เป็นของตัวเองหมดไม่แบ่งปันคนอื่นนี่อันนี้มันก็ไม่ใช่แล้ว มีเป็นของตัวเองตามกำลังความสามารถแล้วก็แบ่งปันเพื่อนมนุษย์อันนี้เรียกว่าพอจริงนะคะไม่ใช่โอ้ครอบครัวฉันต้องได้ครอบครัวฉันต้องเลิศที่สุดมีเยอะแยะมากมายมหาศาลแล้วก็ไม่แบ่งใคร เพราะว่า โดยในที่สุดแล้วเนี่ยการให้การแบ่งปันเนี่ยมันเชื่อมโยงโลกใบนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวได้มาจากการให้นี่แหละค่ะในขณะที่คนอื่นเขาขาดอยู่แล้วเราก็มีมากมายแล้วเราก็บอกว่าเอ้าก็ฉันมีโอกาสอ่ะฉันมีความสามารถอ่ะเธอไม่มีอ่ะอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้นะเพราะเราอยู่ในสังคมเดียวกันแล้วเราใช้ทรัพยากรต่างๆร่วมกันเพราะเราเกิดมาในโลกใบนี้ใบเดียวกันด้วยอันนี้ก็เป็นทัศนะนะคะสำหรับคุณพอจริงพอทนก็ขออนุญาตแบ่งปัน ในคำถามนี้นะคะวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ที่นี่ที่เดิมค่ะสวพ FM 91 เราพึ่งได้แล้วพบกันใหม่ทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ลาสวัสดีค่ะ